มีเสื้อโบลิ่ง two-tone ไหมคะ
มีครับ มีเสื้อโบลิ่ง two-tone ไหมก็ตรงนี้สีดำก็ตรงนี้ลายเสือ เสื้อโบลิ่งเขาจะมีเหมือนกับเป็นจีบ แล้วก็จะซ่อนสีไว้ข้างในอะไรเงี้ย ในหลาย ๆ รุ่นนะนะ หลาย ๆ แบบ ตัวนี้เป็นงานมือหนึ่งยี่ห้อ Freak Store ก็จะไซส์ค่อนข้างใหญ่หน่อย ไซส์ S ก็อก ห้าสิบ แล้วอะถ้าไซส์ M รอบอก ห้าสิบสอง ผ้าดีมากเป็นผ้าแบบเขาเรียก rayon filament ถ้าเป็นงานโบลิ่งที่แบบปักแบบวินเทจอะเขาจะเรียกว่าปักลูกโซ่นี่จะมีรอยปักแบบเป็นรูปลูกโซ่อย่างเงี้ยอันนี้ด้านหลังก็เป็นลูกโซ่นะครับ ตัวนี้มือ สอง แต่สภาพมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น collab กับ Looney Tunes ตัวนี้ยี่ห้อ Style Eye นะครับไซส์ L สังเกตว่าเสื้อโบลิ่งอ่ะที่อกข้างหนึ่งเขาจะปักชื่อผู้เล่นนะครับ อีกข้างหนึ่งเขาจะปักเหมือนแบบสกอร์สูงสุดที่เคยทำอะไรเงี้ย แล้วก็ด้านหลังจะเป็นทีม ตัวนี้ลูกเล่นก็จะทำเป็นเหมือนแบบทีม Road Runner อะไรเงี้ย เหมือนกันก็จะเป็นจีบแล้วมีสีแดงข้างในซ่อน ส่วนตัวนี้จะเป็นทรงโบลิ่งแต่ว่าจะขอเรียกว่าเป็น souvenir ดีกว่า สมัยยุคก่อนเนี่ยบริษัทที่เขาผลิตพวกเสื้อโบลิ่งเสื้อฮาวายเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะผลิตเสื้อ souvenir ก็คือเสื้อที่ระลึกให้กับทหารหลังสงคราม เช่นคนนี้อยู่ สอง ปี เวลาเขาจะกลับอ่ะเขาต้องซื้อของไปฝากครอบครัวเนี่ยเขาจะซื้อเสื้อ souvenir ก็จะปักคำว่า Japan พวกนี้จะเป็นทรงโบลิ่งแต่เขาจะเรียกเสื้อ souvenir ก็คือเป็นเสื้อที่ระลึกนั่นเองแต่ส่วนใหญ่จะเป็นงานปักอย่างที่คลิปก่อนหน้านี้ที่เคยบอกว่าสั้นๆเพราะอะไรเพราะว่าจะไม่ขัดขวางการเล่นสนใจก็แวะไปดูที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิต